ทุกคนสวัสดีครับ พาชมต้นทุเรียน 4 มกราคม 2554 พระเทพทรงมาปลูกเอาไว้ แต่ไม่ใช่ต้นเดิมนะฮะ อันนี้ต้นใหม่ทุกคน สองต้น ท่านปลูกเอาไว้แค่ต้นเดียว มันตายไปตั้งนานแล้วทุกคน เราก็เอามาปลูกไว้แล้วปรากฏว่ามีปัญหากัน เขาไม่ให้เรามาปลูกนะฮะ เราเห็นมันมีแต่ป้าย เราก็เอาต้นมาปลูก พอเขาเห็นเรามาปลูกมารดน้ำเขาก็ห้าม ทีนี้พอต้นของเราตายไปใช่ไหมครับ เขาก็มาปลูกเองจนทุกวันนี้ตั้งแต่ปี 54 56 59 ตอนนั้นนะฮะ 59ได้มั้งที่เราเอามาปลูกฮะ เขาก็มาปลูกบ้าง ก็โอเค ตายไปแล้วรุ่นแล้วรุ่นเล่าก็ไม่รอด เพราะตรงนี้มันไม่เหมาะกับปลูกทุเรียน แต่ท่านมาทรงปลูกเอาไว้ก็เห็นว่ามีป้ายไง เราก็เห็นว่าเออทำไมต้นไม่มี มีแต่ป้าย เราก็เลยเอาซื้อต้นทุเรียนมาปลูกแล้วที่เจ้าหน้าที่ ตรงนี้มันเป็นส่วนกลางนะครับทุกคน เขาก็เห็นเรามาลงมาปลูก เขาก็เลยมามีปัญหากันทีหลัง ว่าอย่ามายุ่งอย่ามาปลูก แต่เขาก็เอามาปลูกซะเอง เราก็โอเคเอามาปลูกเองก็ดูแลกันมาจนทุกวันนี้ฮะ ต้นก็เท่าเดิมอยู่เลยทุกคน ตายไปแล้วเขาก็มาปลูกอยู่เรื่อยๆก็ถือว่าโอเค เขายังมีจิตสำนึกดูแล ใช่ไหมเนี่ยจริงๆท่านปลูกไว้ตั้งแต่ปี 54 ทุกคน ถ้าเกิดโตไม่ตายต้นแรกอะนะฮะที่ต้นดั้งเดิมเลยเนี่ย ก็คงจะต้นใหญ่แล้ว ดูแลยากค่ะทุเรียนต้นไม้ปราบเซียนทุกคน รถน้อยมากทุกคน วันอาทิตย์ตอนเช้าๆรถจะน้อยมากเดี๋ยวจะพาไปทานอาหารเช้าจ้ะทุกคนจ้า ตามมานะจ๊ะ วันก่อนพาไปดูต้นเมเปิ้ลใช่ไหมครับ ในคลิปก่อนนู้นได้ลงหรือยัง ไม่ได้ลงแน่เลยลืมแน่เลยต้นเมเปิ้ลต้นเดียวของกรุงเทพมหานคร ซึ่งไม่มีใครรู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ นี่ฮะบรรยากาศถนนโล่งมาก โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้มาโพสต์ลง เพื่อจะได้มาฝากให้ทุกคนรู้ว่าสิ่งดีๆ อะไรแปลกๆใหม่ๆอยู่ในช่องนี้ฝากติดตามด้วยนะครับทุกคน จะได้รู้ว่า เรามีคลิปอะไรใหม่ๆมาลงนะครับ